พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ ห้าสิบห้าสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแมว อาโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋ว นะแจ๋วจะจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเรือตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนมีเจ็ดสิบไหม โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบดูสิยังสวย โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋ว นะแจ๋วจนหน้า ที โอ้แม่มะพร้าวเรือตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนเอาหกสิบบ้างดีกว่า โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบดูสิยังสวย ขอบคุณครับโอ้โห ชอบคุณแม่คนนี้มาก วิดีโอก็จะถ่ายเต้นก็จะเต้น ไม่รู้ถ่ายใครถ่ายหนูหรือถ่ายตัวเองไม่รู้ อ๋อดูทุกวันเลยนะ ทำท่าเมื่อกี้ดูอีกทีหนึ่ง ถ่ายไปเต้นไป เมื่อกี้มีคนให้ลอตเตอรี่มา คนไหนให้ลอตเตอรี่มาเมื่อกี้ฮะ รางวัลที่หนึ่งไหม หนึ่งไหม แน่นะคุณพี่แม่ชื่ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ แม่น้อย จะจำ จะจำจนกว่าหวยจะออก เมื่อคืนฝันด้วย เลขอะไร
สองหนึ่ง
ศูนย์สาม ศูนย์สาม หนึ่งสอง เมื่อคืนฝันนะสิ เมื่อคืนฝันว่าเงินเหลือสิบสองบาทในบัญชี ตื่นมารีบเปิดธนาคารดูเลย อันนี้ของใครครับเนี่ย ของแม่ใช่ไหม ของผม ขอขอครับแม่ ขออนุญาตเป็นโฆษกนิดนึงนะฮะ มอเตอร์ไซค์นะครับสองขอไข่จอจานสองสองสี่ห้าแล้วก็หนึ่งกบหนึ่งหกสี่สี่หกกก เจ็ดเก้าศูนย์สี่หนึ่งกมเจ็ดหกแปดสองนะครับ เลื่อนรถสักนิดนึงนะครับพี่ย้ำอีกทีฮะมอเตอร์ไซค์นะครับทั้งสี่คันนี้นะฮะ คันแรกสองขอไข่จอจานสองสองสี่ห้าคันที่สองหนึ่งกบหนึ่งหกสี่สี่คันที่สามหกกกเจ็ดเก้าศูนย์สี่คันที่สี่หนึ่งกมเจ็ดหกแปดสองกรุณาเลื่อนรถสักนิดนึงครับมอเตอร์ไซค์นะครับอ่าขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับครับ อะไรนะ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ฮะ เสียงเพราะจังเลยนะโอ้โห ปากหวานนี่ปากกาใครเนี่ยเหมือนเห็นว่าได้ปากกาฟรีมาของใคร อ่ะรถยนต์มาครับรถยนต์มาละ หอถุงต่อเต่าหกเจ็ดหนึ่งสอง กรุงเทพเป็นรถอีซูซุนะครับแล้วก็คันที่สองห้ากไก่ขอไข่เก้าเจ็ดสามสี่กรุงเทพฮอนด้าซิตี้ นะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับ รถรถรถอะไรนะ รถยนต์นะครับหอถุงต่อเต่า หกเจ็ดหนึ่งสองกรุงเทพอีซูซุนะครับคันที่สองห้ากไก่ขอไข่เก้าเจ็ดสามสี่กรุงเทพฮอนด้าซิตี้นะครับผม ฝากนิดนึงนะฮะ อ่าได้เลยฮะปากกาแม่โอ้ยมีทวงปากกาคืนด้วย
ดูดูดูแม่เขาเตรียม
หืม
ดูแม่เขาเตรียมให้เซ็นแล้ว
อืม
ดูแม่เขาเตรียมให้เซ็นกี่ใบคะแม่สวัสดีค่ะ
สองใบสองใบ
อย่าเพิ่งจับตรงที่บึงนะแม่เดี๋ยวมันยังไม่แห้ง
สวยไหม ตัวจริง ตัวเป็นๆค่ะ แม่มากี่ใบคะเนี่ย
สองใบ
สองใบ หนูก็
ไลฟ์สองเครื่องเลย
ไลฟ์สองอีกเครื่องหนึ่งเป็นวิดีโอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ปากกาด้วยครับขอบคุณมากครับ
ให้ไปแล้ว
เอาให้ตอนไหนวะ
โอเค
ให้ตอนตอนที่คนที่สองเดี๋ยวเยอะๆแล้ว
นะ ปากกาอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ฮะ
มันเต็มแขนแล้วกลัวมันจะ
ไม่ไม่ไม่ฝาอยู่กับหนู
ให้อีกก็ได้เดี๋ยวให้อีกก็ได้
หมดหน้าตัก
<laughs>
ได้ได้ได้ครับ ไหวอยู่ครับแม่
พอแล้ว
ได้ดีวันนี้วันนี้ร้องเร็วไหวอยู่